สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตาไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ มาก็มาศึกษาพระเครื่องกันต่อนะครับในพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ก็มี FC นะครับส่งพระมาให้ดูมาทำคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับมาตรวจสอบก็โอเค นะครับ องค์นี้นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปหลายวันนะครับวันนี้อยู่ก็ทำคลิปต่อเนื่องนะครับ ท่านที่สนใจนะครับจะร่วมศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับกับทางเรานะครับในสายวิทยาศาสตร์นะครับผ่านการตรวจสอบด้วยเครื่องเซมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ากลุ่มได้นะครับ ก็มี QR code นะครับ อยู่ด้านหน้าปก คลิปกับท้ายคลิปนะครับตอนจบก็มี QR code นะก็แอดไลน์เข้ามานะครับเข้ากลุ่มเข้ามาแล้วก็ ดูอ่านนโยบายนะครับปฏิบัติตามกฎของเรานะครับแล้วก็ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ทางเราก็จะออกบัตรสมาชิกเป็นบัตรดิจิตอลให้นะครับเก็บข้อมูลผ่าน QR code ในบัตรไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการศึกษาพระเครื่องสมัยใหม่นะครับ ตรวจสอบได้เข้าถึงได้นะครับยุคดิจิตอล องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับต้องบอกว่าแม่จมูกสึกไปนิดนึงนะนิดเดียวเองนะครับ ก็ด้วยความบอบช้ำนะครับ หลายท่านอาจจะจำได้นะครับพิมพ์นี้นะครับเนื้อลักษณะเหลืองๆทองทองจะเหลืองดอกบวบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของ คราบลักเนาะคราบลัก รักแดงพวกนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเนื้อกับเอกลักษณ์เลยนะ คราบลักก็คือจากกุเจดีย์นั่นเองนะครับปี 2451 นะครับ 2451 นะครับเปิดกุ 2513 นะอย่างเป็นทางการนะครับ ก็มีประวัติบันทึกกันนะครับ เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ ก็บอกต่อๆกันมาก็ยังเห็นในข้อความนะครับแต่ไม่เห็นหนังสือบันทึกนะเราก็ว่ากันตามเขานะครับจากคนรุ่นเก่านะครับเขาบอกเชื่อถือได้นะครับเพราะว่าอาจารย์เขาก็ อยู่ในชุดที่เปิดกุด้วยนะครับเราก็ต้องไปหาประวัติจากวัดมานะครับเราเป็นนักศึกษารุ่นใหม่นะครับ ทุกอย่างต้องมีหลักฐานชัดเจนนะฮะแต่เราดูกายภาพด้วยแล้วเนี่ย มันมีความเก่าในตัวอยู่แล้วนะครับแต่นั่นคือเรื่องของการศึกษาทางประวัตินะครับเอามา ประกอบกันกับการศึกษาพระเครื่องเรานะครับว่าพระเราอยู่รุ่นไหนยุคไหนเราจะได้สบายใจนะครับ ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับเพราะว่ากรมหลวงชุมพรสร้างครับ2451ก็ถือว่าปีนั้น เป็นยังไงครับ ครองราชย์ครบ40ปีของร.5นะครับรัชกาลที่5นั่นเองก็ ฉลองใหญ่เลยปีนั้นนะครับกรมหลวงชุมพรก็มาสร้างพระบรรจุไว้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปบรรจุที่วัดพระแก้วนะครับวังหน้านะครับ แจกข้าราชการพลเรือนก็ว่ากันไปครับตาม ธรรมเนียมนะครับ นี้เรามาดูกันนะครับอย่างที่บอกครับ อันดับแรกเลยลืมกันหรือยังครับในเรื่องของการศึกษาพระเครื่องนะครับหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณอย่างไรครับนี่ มีการติดก้านชนวนนะครับแสดงว่า ต้องอย่างน้อยก็เป็นช่อเนาะอย่างน้อยก็ช่อ9องค์ถ้าไม่ช่อก็ก้างปลาแต่ช่อก็ทำได้นะครับ เพราะช่างระดับช่างหลวงแล้วนะครับช่าง10หมู่ทำไมจะทำช่อไม่ได้แต่อาจจะไม่ต้องเยอะมากอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย แล้วเนื้อโลหะเนี่ยครับก็เป็นสูตรในการผสมด้วยนะ เนื้อจะออกทองเลยนะครับเนี่ยแต่ไปเช็คค่ามาแล้วไม่มีค่าทองนะครับ ไปเช็คค่ามาแล้วไม่มีค่าทอง นี้เรามาดูกายภาพ พิมพ์นิยมก็จริงเนี่ยครับ พิมพ์ขี้ตาเราจะเห็นตะเข็บนูนๆเลย ถูกต้องไหมครับเราจะเห็นตะเข็บนูนๆเลยนะก็สันนิษฐานว่าเป็นช่างชาวบ้านนะครับยุคแรกๆนะครับก็อาจว่าในเรื่องของการตะเข็บเราก็ไม่เก็บ นะรอยังไงก็อย่างนั้นรีบทำรีบสร้างกันแล้วแต่ก็ว่ากันไปนะครับจะปูดๆนูนๆยังไงก็ไม่เก็บนะครับ พอมายุคหลังๆอาจจะมีการเก็บแล้วก็ได้นะครับยุคปลายๆเนี่ยในพิมพ์สามชายนะพูดถึงไม่ใช่สามชายพิมพ์ขี้ตาเลยก็จะมีการเก็บตะเข็บขึ้นนะครับในยุคหลังๆขึ้นมาก็ตีเป็นยุคปลายแล้วกัน เราอาศัยว่า การพัฒนาของแต่ละยุค ท่านคิดตามผมได้เนาะ ถ้ายุคแรกเนี่ยไม่มีตะเข็บเนี่ย ยุคต่อมาเนี่ยมีการพัฒนาเขาก็ต้องเก็บงานให้ละเอียดถูกต้องไหมช่างเริ่มมีฝีมือขึ้นนะครับ ช่างเริ่มมีฝีมือขึ้นนะครับอะไรพวกนี้นะแล้วช่างสิบหมู่บ้านช่างหล่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้กระทั่งพิมพ์ของคุณย่าวันอะไรพวกนี้นะครับเขาบอกว่าพิมพ์ก็เป็นพิมพ์นิยมที่เรียบร้อยสวยงามขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ แล้วโบราณอย่างไรนะครับเขาก็ต้องขึ้นหุ่นเทียนเหมือนกันนะครับ ขึ้นหุ่นเทียนนะครับประกบหุ่นเทียน นะ เนี่ยเก็บงานดีนะครับเก็บงานดีนะครับ เนี่ยเก็บงานดีนะครับขึ้นหุ่นเทียนไม่เห็นรอยเลยนะครับ เนี่ยเก็บรายละเอียด นะครับ แต่เชิงช่างเนี่ยผมมักชอบดูตรงนี้ริ้วจีวรตรงนี้ครับ ช่างก็จะต้องแต่ง นะครับ ถ้ากดหุ่นเทียนไปแล้วเนี่ยมันส่วนใหญ่บล็อกเนี่ยมันจะไม่ตรงกันพอดีเนี่ยยังมีร่องรอยมีเส้นเห็นไหมครับเนี่ย ช่างก็จะเก็บ รายละเอียดนะครับช่างก็จะเก็บรายละเอียด เป็นจีบจีบเลยนะไม่ใช่นูนหนากลมเป็นเส้นขนมจีนนะครับเห็นนะเป็นเหมือนผ้าพับไว้นะครับเนี่ย ไม่ได้นูนหนากลมๆนะครับเนี่ยไม่ได้นูนหนานะ สวยงามนะครับเนี่ยเชิงช่าง แล้วก็ดูเชิงช่างนะครับ เนี่ย เชิงช่าง ร่องสังกติตรงนี้นะครับซอกคอตั้งแต่หูเนี่ย ซอกคอนะครับมาข้างหลังเหมือนกันตรงนี้ก็นี่มานี่เลยนะครับนี่ เนี่ยเชิงช่างนะครับเชิงช่าง หูดูมองจากข้างหลังมันหูกลางๆนะครับ เนื้อโลหะเป็นไงครับเห็นไหมมีการยุบแม้กระทั่งอยู่ในกุก็จริงนะ เรายังเห็นเนื้อโลหะยุบเลยครับผมเคยเอา2408ลงให้ดูนะกุวัดพระแก้วเนี่ยครับเนื้อโลหะ ก็มีการแห้งหดเหี่ยวยุบนะครับนี้ลงรักคุมไว้นะไม่ให้โลหะมัน เสื่อมสลายเร็วนะครับในการลงรักเขาก็ป้องกันผิวพระนะเนื้อพระไม่ว่าจะพระผงหรือพระอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ก็ลงรัก เห็นไหมครับการหดแห้ง ของเนื้อโลหะ โอ้นี่ขนาด 10x ยังเห็นแทบเกณฑ์โลหะเห็นลายตามมุ้งเลย นะครับเนี่ย การยุบย่นนะครับการยุบย่นหดเหี่ยวแห้ง สนิมขาวๆนี่สนิมสังกะสีนะครับ สนิมสังกะสีนะครับ เนี่ยการยุบย่นของเนื้อโลหะ ท่านดูนะครับจำไว้นะ แล้วท่านลองไปเทียบพระที่ท่านผิวตึงๆอ่ะมันจะได้ แล้วเราจะเทียบอายุได้ไหมถ้าอันนี้มัน2451อ่ะอันนั้นมันควรจะ ก่อนหรือหลังถ้าตึงก็แสดงว่าหลังแน่นอนแล้วนะครับหลังแน่นอนแล้วนะครับทันไม่ทันนี้ก็ไปดูเอา อีกทีแล้วกันนะครับในเรื่อง เชิงช่างพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับตาลึกเห็นไหมครับตาลึก ตาเหมือนมองลงลึกนะครับหมวกแก๊ป ครึ่งวงกลมนะครับ ตาลึกนะครับตาลึก ดูพระหลวงพ่อเงินต้องดูตาลึกๆนะตาไม่ลึกนี่ถอดพิมพ์นะครับตาตื้น ร่องรอยตะเข็บเห็นไหมครับนี่หัวไหล่มีนูนๆหน่อยเราก็มองได้เราก็ยังพอดูออกนะครับว่าร่องรอยการประกบแม่พิมพ์ ทำไมผมดูอย่างนี้ครับก็คือดูว่าไม่ใช่พระฉีดไงครับ พระฉีดเนี่ยมันจะเส้นโค้งกลมเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับถ้าพระฉีดเนี่ยมันจะโค้งกลมเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ นี่นะเทคนิคการดูนะครับผมก็แนะนำให้ดูนี่ลักษณะเชิงช่างนะครับ เชิงช่าง กูเจดีนะครับ2451ดูซอกคอลึกเห็นไหมในการแต่งเชิงช่างปาดแต่งใต้คอนะครับเนี่ย ไล่มาเป็นทางเลยนะครับซอกหู หน้าอกครับนมตั้งเต้า นี่ นูนเด่นเป็นสง่าเลยครับนี่นมตั้งเต้า ร่องรอยของริ้วจีวร ครับถ้าสังเกตคราบลักนะจะแตกเป็นเม็ดๆนะไม่ใช่ติดเป็นปื้นเป็นแผ่นนะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการดูของกูเจดีเหมือนกันนะครับ เห็นนะคราบลักมันหลุด ไหล่แขนนี่ครับยุบย่นผิวมะกรูดอ่ะเหมือนผิวมะกรูด ดูสนิม ปูดขึ้นมาจากข้างในเลยนะครับสนิมนี้ ขาวๆนี่ไข่ๆขึ้นมาเนี่ยสนิมสังกะสีนะ ร่องรอยของตะไบเก่านะครับการปาดตะไบเก่า ร่องรอยเชิงช่างนะครับเราก็ดูสวยงาม แล้วที่สังเกตนะครับ นี่นิ้วเท้ามีนิ้วเท้าด้วย จะเห็นนิ้วเท้านี่ติดชัดเจนเลยนะอย่างน้อยก็3นิ้วนะครับเนี่ย นิ้วโป้งชัดเจนมากนะครับ นะชัดเจนนะ มือไม้มันสั่นเพราะเมื่อยนะครับต้องขออภัยนะครับนี่ร่องริ้วจีวรคราบสนิมเขียวๆนี้ก็บอกว่าน้ำว่านนะชุบน้ำว่านนะครับ ความเป็นธรรมชาติริ้วจีวรนะครับ เห็นนะเป็นจีบเป็นร่องสวยงามเป็นชั้นนะครับไม่กลมเหมือนเส้นขนมจีน นี่ รอยยุบเหมือนผิวมะกรูดนะครับโลหะนี่เหมือนผิวมะกรูดเลย เชิงช่างประติมากรรมต่างๆนี่ประมาณนี้นะครับดูความหดเหี่ยวแห้ง ของเนื้อโลหะ เนี่ยครับดูอย่างเงี้ย ถ้ายังผิวตึงอยู่เนี่ยหลายคนส่งมาให้ผมดูมันยังผิวตึงมันยังเรียบอยู่นะครับแล้วหูแหลมแหลมไม่ใช่หูแหลมนี่ หูมันมนไปแล้วอ่ะหูลู่ๆครับ นึกออกไหมครับ หูตรงเนี้ยหูเนี่ยควรจะเป็นใบหูเนี่ยอย่างเงี้ยครับแต่หูมาให้ผมดูมันกลมๆมนๆเนี่ยนะครับมันไม่มีมิติแล้วอ่ะมันเรียบ เหมือนถอดพิมพ์มาแล้ว โค้งๆบอกไม่ถูกอ่ะไม่มีมิตินะครับ ก็ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีนะครับหูอย่างนั้นไม่ดีนะหูอย่างนั้นไม่ดี อีกจุดหนึ่งครับเวลาผมชี้ให้ดูเนี่ยครับนี่ ก็คือที่ฐานเลยฐานเขียงนะอันนี้มีรอยตะไบออกไปนะครับก็คือการดูของเนื้อปิ้น ของหุ่นเทียนนะครับนี่มีการตะไบออกไปนะครับมีการตะไบตั้งแต่ทีแรกแล้วเกิดเนื้อปิ้นครับนี่ยังทิ้งร่องรอยให้เห็นอยู่ไหมครับนี่ตรงมุมหยักๆต้องดูมีมิติอย่างนี้ด้วยนะครับบางทีก็ถอดพิมพ์ไปมันก็จะเป็นโค้งเหมือนกันแต่ว่าไม่มีมิติไม่มีความลึกนั่นเอง นะครับนี่เนื้อปิ้น ชัดเจนนะครับนี่ก็ปิ้นเยอะรอยตะไบออกไปนะครับนี่เห็นชัดเจนนะครับว่ามีรอยตะไบเก็บออกไป เพราะว่าตอนเป็นหุ่นเทียนเนี่ยเขาไม่ได้เก็บนะครับเขาติดเสร็จก็ติดเลยนะครับนี่นะครับปิ้นเอาไว้เห็นชัดเจนนะครับ ติดก้านชนวนเสร็จเขาก็ เหมือนแบบอันเนี้ย แตะน้ำเทียนนิดนึงหรือว่าจะดาดแผ่นความร้อนก็ได้นะครับแล้วนี่ก็ตัวก้านนี้ก็ดาดความร้อนเหมือนกันหรือ แตะ น้ำหุ่นเทียนก็ได้นะครับจิ้มแปะเข้าไปผมลองนะครับสองวิธีนี้ได้หมดได้สองอย่างนะครับได้สองอย่าง นี่ แล้วก็ติดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเนื้อปิ้นเกินนะครับพื้นจะดูยุบหน่อย พื้นก็จะดูยุบลงมาหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนก้าน ชนวนก็จะมีเนื้อปิ้น นะครับนี่ผิวต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ เนื้อปิ้นนะครับชัดเจนเนี่ยเนื้อปิ้นเนี่ยครับเนี่ยเนื้อปิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยเทคนิคการดูผมนะครับในพิมพ์นิยมนะในพิมพ์นิยม รอยตะไบเนี่ยนะครับมีการสงสัยกันอยู่ตลอดนะครับจะหยาบจะละเอียดจะอะไรนะมันก็บอกยากนะเพราะว่าจริงๆนะตะไบเนี่ยมันก็มีหลายเบอร์นะ มันก็มีหลายเบอร์นะครับ แต่ในหลักการดูตะไบเนี่ย เส้นมันต้องตรงนะครับเส้นต้องตรง นะเส้นต้องตรง โค้งเนี่ยคือหินเจียนะครับจะไม่มีความลึก ร่องจะละเอียดนะครับไม่มีความลึกแต่เนี่ย มันจะสลับกันมีลึกมีตื้นมี สั้นมียาวเนี่ยครับมันมีความคมลึกของมันนะครับเนี่ย ของตะไบนะครับ ก็โชว์ให้ดูหลายๆทีแล้วนะครับในเรื่องของรอยตะไบนะครับ เดี๋ยววันไหนว่างจะไปลงกลึงสักหน่อยไปทำเรื่อง รอยตะไบรอยหินเจียให้ดูนะครับ นี่ โอเคนะครับนี่ดูลักษณะนี้นะนี่พิมพ์นิยมนะครับกุเจดีนะครับ กุเจดี2451เปิดกุเป็นทางการก็2513นะครับ เอกลักษณ์คือเนื้อนะครับกับ ลักแดงนะครับที่ลงกุไว้นะครับ ธรรมชาติของพระเก่าเราก็ต้องดูอย่างนี้ครับเนี่ยดูอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช่กุผมก็ถือว่าเป็นพระแท้เหมือนกัน เพราะธรรมชาติโลหะมันได้ไงครับ นึกออกไหมครับ ธรรมชาติโลหะธรรมชาติการสร้างผมให้ความสำคัญกับการสร้างมากเลยนะผมต้องบอกว่า 40% นะถ้าสร้างผิดวิธีมันไม่ต้องดูแล้วครับ ถ้าสร้างผิดวิธีก็ไม่ใช่แล้วกลายเป็นพระฉีดแล้วพระใหม่ไปแล้วนะครับ สร้างถูกวิธีเราก็มาดูเชิงช่างเนี่ยเชิงช่างนะดูธรรมชาติโลหะธรรมชาติความเก่าสนิมต่างๆอะไรพวกนี้นะครับประกอบเข้าไปหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยมันต้องมีความเก่าเนี่ยถ้าโลหะเรียบตึงมันไม่ใช่แน่นอนนะครับโลหะเรียบตึงไม่ใช่แน่นอน นะครับ แล้วพระเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องฝังกุทั้งหมดถูกต้องไหมครับอาจจะฝังเป็นพิธีก็ได้นะครับสมัยก่อนไม่ต้องถึงเหมือนหลวงพ่อโตเนี่ย 84,000 คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับแต่ก็ไม่แน่อีกแหละ ฝัง 84,000 หรือ มีทำเผื่อไว้แจกนู่นแจกนี่เอาไปฝังที่นู่นบ้างเอาไป กรุงเทพบ้างแจกญาติโยมที่มาร่วมพิธีบ้างก็ไม่ได้ฝังกุถูกต้องไหมครับมันก็มีอีก แสดงว่าพระในชุดเดียวกันเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องฝังกุทั้งหมด โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้จำได้แล้วเนาะเทคนิคการดูนะครับเนี่ยเทคนิคการดูนะครับดูหลายๆอย่าง ท่านก็จะดูพระเป็นนะครับ ท่านก็จะดูพระเป็นนะครับเชื่อมั่นตนเองครับศึกษาเยอะๆเชื่อมั่นตนเองนะครับ ก็เห็นว่าดีท่านก็เอาไปใช้นะครับถ้าท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะผมไม่ได้บังคับใครเพราะผมก็ทำ YouTube ของผมไปเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วท่านที่ออก มาอวดอ้างศักดาอะไรก็ไม่ต้องมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับผมด้วยนะครับต้องบอกตรงๆแล้วผมก็ทำคลิปไปเรื่อยเปื่อยนะครับ โอเคเนาะพวกเห่าหอนก็ไม่ต้องมานะครับไม่ต้องดูด้วยนะครับท่านก็ข้ามไปเลยเนาะโอเคนะครับคำพูดคำจาสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยนะครับคนดีๆมีเยอะครับในสังคมนะผมอยากให้คนดีๆก็อยู่กันเยอะๆเนี่ยคนที่ก็ดูแล้วมีความสุขเนาะ จะได้ไม่ต้องมาเสียอารมณ์กันนะครับอ่ะก็ฝาก การกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวดูภาพขยายกันอีกนิดนึงถ้าสนใจจะสมัครก็เดี๋ยวท้ายคลิปก็มี QR code นะครับ เข้าร่วมกลุ่มศึกษากับเรา นะครับไปด้วยกันศึกษาไปด้วยกันครับ เนาะโอเค นะครับสักครู่ครับ
ครับมาต่อกันที่ภาพขยายกล้อง 1000x นะครับเรามาดู เนื้อหากันลึกๆเลยนะครับของ พระกรุเจดีย์นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ จริงๆขยายเนี่ยไม่ถึง 1000x หรอกครับก็ประมาณสัก ผมว่า 400-500 เท่าประมาณเนี่ยนะมั้ง เราดูกายภาพนะครับนี่ดูรอบดวงตานี่ท่านสังเกตดีๆนะครับต้องมีความลึกนะครับ ไม่ว่าจะด้านบนเปลือกตาหรือใต้ตานี่ต้องเป็นร่องรอยกรีดตาเลยนะครับ ศีรษะครับนี่การเกิดเกณฑ์โลหะสนิม แดงเรื่อยๆนี่นะ copper oxide นะครับ เห็นไหมดูร่องดวงตา ความเป็นธรรมชาติครับของโลหะ เหมือนผิวมะกรูดนะครับต้องบอกเลยนะครับนี่ ดูใบหูยุบย่นยับหมดครับ ร่องซอกคอ ดูเชิงช่างประติมากรรมเชิงช่างซอกคอลึกอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยร่องรอยการขูดขีดนะครับต่างๆ ขาวๆก็สนิมสังกะสีนะครับประมาณนี้ เนี่ยการยุบย่นยับนะครับของโลหะ พระกุเจดีย์เนี่ยที่อยู่ในกุเนี่ยมันก็จะมีการลงรักนะครับเนี่ยรักแดงนะครับรักแดงรักเขียว หรือน้ำว่าน นะครับผมก็มองไปรักเขียวเหมือนกันนะครับบางคนก็บอกน้ำว่าน ก็ไม่เป็นไรครับเราดูเนื้อหาโลหะก่อนครับปัจจัยหลักๆคือโลหะ จะมีความเหลืองสุกอยู่นะเป็นสีทองสุกนะครับเชิงช่างตรงสังกตินะครับ ดูหน้าอก นมตั้งเต้า การยุบตัวการเกิดเกณฑ์โลหะ เชิงช่างประติมากรรมเชิงช่างนะครับมีร่องรอยการแต่ง นะ มือนี่จะวางมือเป็นแนวราบนะครับนี่วางมือเป็นแนวราบเลยนะเป็นลักษณะเยี่ยงนี้นะครับ ล่องใต้มือนะครับ ปลายสังฆติ จีวรด้านซ้าย ดูความเป็นธรรมชาตินะครับแม้กระทั่งในร่อง หลุมสังฆติต่างๆเนี่ย ธรรมชาติของริ้วจีวรนะครับไม่แข็งทื่อ คือเรามอง คำว่าเป็นธรรมชาติเนี่ยเรา ต้องดูนะว่า มันจะมีความอ่อนไหวผิวอะไรพวกนี้นะครับถ้าไม่ใหม่เนี่ยโลหะมันจะใหม่จะแข็งนี่ดูนิ้วเท้านะครับ เหมือนมากเลยไหม เห็นไหมครับ คือถ้าถอดพิมพ์ไปมันก็จะติดกันเป็นพืชนะครับ นี่คราบสนิม ธรรมชาติโลหะการยุบย่นยับนะครับการ เก่านะครับต้องบอกว่าความเก่านี่ร่องรอยการ จีวรตรงหน้าแข้งเนี่ยนะครับเส้นต่างๆพวกนี้มันจะมีลักษณะของเชิงช่างอยู่นะ บางทีตื้นเบอร์ไม่ติดอะไรพวกนี้ก็ระวังพวกถอดพิมพ์นะครับ ถอดพิมพ์นี่สร้างแบบโบราณด้วยนะครับมีการติดหุ่นเทียนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ทาแล้วน้ำมูลงัวนะครับ เทน้ำปูนปลาสเตอร์น้ำซีเมนต์อะไรพวกนี้เลยนะครับ เขาจะใช้ลักษณะการเหวี่ยงนะครับ รอยตะไบนะครับจากเนื้อปิ้นเกิน ด้านข้างนะครับด้านข้าง ไล่ดูด้านข้างนะครับ มันมีเหมือนพายเงินด้วยนะ เนาะ เวลาโดนแสงเหมือนพายเงินเลยนะครับ ก็น่าจะมีส่วนผสมนะครับเดี๋ยวผมต้องลองไปตรวจค่าดูบ้างนะเพราะผมก็ยังไม่ได้ส่งไปนะครับ นี่ความสวยงามเห็นไหมเป็นข้อเป็นปมเลยครับ นี่จุดสังเกตนะฮะนี่จุดนี้เลยนะในการดูนะครับ รอยต่อระหว่างแม่พิมพ์ตัวหน้ากับแม่พิมพ์ตัวหลังนะครับ เนื้อปิ้นเกินนี่ช่างก็ตะไบออกไปนะครับ บางองค์เนี่ยก็ไม่ตะไบก็มีนะเพราะว่าเขาก็เห็นว่าเนื้อเทียนเนี่ย ไม่ปูดขึ้นมาเยอะก็ไม่ต้องตะไบออกนะครับ ศีรษะครับดูเป็นผิวมะกรูดเลยนะฮะ คือถ้าเราเห็นพระแท้แหละเนาะมันก็ต้องพูดว่าพระแท้แหละถ้าดูพระไม่แท้มันก็ไม่แท้แหละพระแท้นะครับแล้วท่านก็สามารถใช้ยึดเป็นตัวอย่างสักองค์หนึ่งเป็นต้นแบบอย่างเงี้ยนะครับ โลหะมันเหมือนกันไหมมันถึงกันไหมแล้วก็ไปเอาพระยุคใหม่นะครับเช่น ปี28อย่างเงี้ยนะครับปืนแตกหรือ34ฟ้าคำลนหรืออะไรพวกนี้นะครับท่านลองมาเทียบโลหะใหม่กับโลหะเก่าดูนะครับ เทียบเชิงช่างดูนะครับท่านก็จะรู้ว่าอ๋อพระเก่าพระหล่อโบราณเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือการศึกษานะครับ เห็นไหมดูความเก่าการหดเหี่ยวแห้งการยุบยับ การเกิดเกล็นโลหะการหล่อไม่เต็มเกิดขี้ตะกัน คราบลักต่างๆที่ลงไว้นะครับเนี่ยพวกนี้มันจะติดแน่นเลยนะครับส่วนที่หลุดเปิดก็หลุดไปนะครับ กุเจดีนี่ข้อสังเกตอย่างนอกจากเนื้อโลหะจะเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการ เขาเรียกผสมสูตรนะเป็นสูตรเฉพาะนะครับเนี่ยเนื้อปิ้นเนี่ยครับเนื้อปิ้นนี่เอกลักษณ์ในการดูเลยนะเนี่ยเนื้อปิ้นนะครับ เนื้อปิ้นเกินนะครับเนี่ยหล่อโบราณแน่นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในเรื่องของ เนี่ยลักนะครับ เวลา มันแห้งมันหลุดร่อนมันจะแตกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้ครับมันไม่เป็นแผ่นเหมือนที่ ลักที่เขาทาไว้บนพระสมเด็จนะที่จะร่อนเป็นแผ่นๆไม่ใช่นะเนี่ยมันจะเป็นเล็กเม็ดเม็ดเม็ดอย่างเงี้ย ใต้ฐานครับนี่รอยตะไบอย่างนี้นะลึกเส้นตรงลึก นี่ความคมมีลึกด้วยนะครับ คือลึกคมอะลึกคมนะครับแล้วเนื้อปิ้นก็สลับกับตื้นๆบ้างนะครับ เนื้อปิ้นต่างๆคราบสนิม คราบกระเมาขี้กุ นะครับก็ดูรวมๆเอาครับหลายๆอย่างดูโลหะดูหลายๆอย่างดูวิธีการสร้างนะครับ ถ้าผิดวิธีนี้ก็จบเลยนะครับ ส่วนใหญ่มาให้ผมดูผมก็บอกถ้าผิดวิธีก็จบตั้งแต่ที่แรกผมให้ความสำคัญในการดูเรื่องของความหล่อ ไม่ใช่ความหล่อแล้วครับการหล่อแบบโบราณนะครับอ่ะ โอเคครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับศึกษาพระเครื่องทางสายวิทยาศาสตร์นะครับก็สแกน QR Code ได้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ